คุณผู้ชมคะอีกหนึ่งประเด็นที่เราจะไปช่วยเหลือกันวันนี้จำได้ไหมคะพอเกิดสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ระลอกแรกใหม่ๆเนี่ยสายการบินเขายกเลิกหมดหลายคนจองตั๋วเครื่องบินที่จะเดินทางไปต่างประเทศปรากฏว่าเวลาที่จะเรียกเงินกลับคืนกับเพราะว่าบินไม่ได้เนี่ยกลับได้เงินล่าช้าค่ะบางคนณวันนี้ก็ยังไม่ได้ส่วนบางคนได้เงินคืนไปแล้วล่าสุดหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขามีการช่วยเหลือเรื่องนี้นะคะติดตามจากรายงานเดี๋ยวเรามาหาทางออกร่วมกันค่ะ
ผู้เสียหายจากกรณีสายการบินยกเลิกเที่ยวบินนำคำพิพากษาของศาลทรัพย์สินทางปัญญาและการค้าระหว่างประเทศกลางที่มีการตัดสินเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มกราคมที่ผ่านมาระบุให้สายการบินคืนเงินต้นพร้อมดอกเบี้ยหลังคดียืดเยื้อนานกว่า สอง ปี โดยก่อนหน้านี้เธอและเพื่อนได้ยื่นฟ้องขอให้ศาลบังคับจำเลยคือบริษัทสายการบินแห่งหนึ่งให้ชำระเงินจำนวน ห้าหมื่นสองร้อยเก้าสิบหก บาท พร้อมดอกเบี้ยอัตราร้อยละ เจ็ดจุดห้า ต่อปีของเงินต้น หลังสายการบินดังกล่าวเพิกเฉยในการคืนเงินให้กับลูกค้า เธอเล่าว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เธอและเพื่อนรวม สี่ คนจองตั๋วเครื่องบินกับสายการบินนี้ผ่านระบบออนไลน์ เพื่อเดินทางไปกลับระหว่างเมืองนาโกย่าประเทศญี่ปุ่นกับประเทศไทย กำหนดเดินทางในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ชำระค่าตั๋วเดินทางโดยการโอนเงิน ต่อมาในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทางสายการบินประกาศยกเลิกเที่ยวบิน เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า โดยอ้างว่าไม่สามารถจัดเที่ยวบินให้เธอกับเพื่อนได้ จากนั้นจึงได้ดำเนินเรื่องขอคืนเงินค่าตั๋วเครื่องบิน แต่สายการบินเพิกเฉย ที่ผ่านมามูลนิธิเพื่อผู้บริโภคเรียกร้องสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทย แก้ปัญหาสายการบินไม่คืนเงินแก่ผู้บริโภค หลังการยกเลิกหรือเลื่อนเที่ยวบินช่วงโควิด สิบเก้า เพื่อแก้ไขปัญหาการเอาเปรียบผู้บริโภคของสายการบิน จากการติดตามพบว่าปัญหายังไม่ถูกแก้ไข และดูเหมือนว่าจะมีผู้บริโภคได้รับผลกระทบจากการเอาเปรียบของสายการบินเพิ่มมากขึ้น ดังนั้นจึงได้ทำหนังสือถึงปลัดกระทรวงคมนาคมและผู้อำนวยการสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทย ให้ดำเนินแก้ไขปัญหาเพื่อให้ผู้บริโภคได้รับความคุ้มครองสิทธิตามกฎหมาย และช่วยเหลือเยียวยาผู้บริโภคที่ได้รับผลกระทบจากเหตุดังกล่าว รวมถึงเพื่อป้องกันไม่ให้มีผู้ได้รับความเสียหายเพิ่มมากขึ้น
ใครที่จองตั๋วเดินทางไปต่างประเทศในยุคที่โควิด สิบเก้า ระบาดใหม่ๆระลอกแรก แล้วไม่ได้เดินทางแล้วก็ยังไม่ได้คืนค่าตั๋วแสดงตัวกันเข้ามาหน่อยค่ะ ผ่านทาง Facebook Live และ YouTube Live ในขณะนี้นะคะ แล้วก็สามารถติดต่อมาร้องเรียนเพิ่มเติมได้ที่รายการสถานีประชาชนค่ะ ส่วนในรายการวันนี้เดี๋ยวเราจะมาหาทางออกกัน เพราะว่าวันนี้มีคนที่ได้คืนแล้วเดี๋ยวจะมาแชร์ประสบการณ์ แล้วก็ยังมีกลุ่มของคนที่ยังไม่ได้มาติดตามความคืบหน้าด้วยค่ะ
คือเรื่องนี้นะครับชมครับอยากจะให้เป็นกรณีตัวอย่างครับเพราะว่ามีผู้เสียหายหนึ่งในจำนวนนะฮะที่ว่าเป็นผู้เสียหายอีกหลายคนเนี่ยเขาก็หาช่องทางนะครับในการที่จะเดินทางไปทำการฟ้องร้องนะฮะและผลปรากฏว่า ศาลท่านพิพากษาให้ชนะคดีฮะ ได้เงินต้นมาแล้วฮะแต่ที่เหลือเนี่ยยังเหลือดอกเบี้ยครับเราจะมาติดตามกันต่อว่าเรื่องนี้เป็นอย่างไรฮะวันนี้ครับมีผู้เสียหายชื่อว่าคุณหนึ่งฮะขอเรียกว่าอย่างนี้ละกันนะฮะเป็นผู้เสียหายจากกรณีสายการบินยกเลิกเที่ยวบินครับมาร่วมรายการครับอีกท่านครับที่จะมาช่วยกันไขคำตอบเหมือนกันนะฮะและอาจว่ามีการเปิดพื้นที่ให้มีการฟ้องร้องกันต่อไปไหมนะฮะก็คือคุณนฤมลเมฆบริสุทธิ์ครับท่านเป็นรองผู้อำนวยการฝ่ายศูนย์พิทักษ์สิทธิผู้บริโภคมพบครับและอาจารย์ทัศนัยเชยแขวงอุปนายกฝ่ายต่างประเทศสภาทนายความก็ยังอยู่กับเราครับสวัสดีทั้งสองท่านครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอคุยกับคุณหนึ่งก่อนได้ไหม
ค่ะ
เพราะว่าอย่างคุณหนึ่งเนี่ยถือว่าจะเป็นกรณีตัวอย่างเลยในการเดินเข้าไป
ค่ะ
เราไปหาข้อมูลยังไงฮะแล้วก็สุดท้ายแล้วเนี่ยไปจบที่มีการฟ้องร้องกันด้วยครับ
ค่ะ
ฮะ
ก็ได้ข้อมูลจากพี่ท่านหนึ่งอะค่ะเหมือนเหมือนหนูหาข้อมูลใน Facebook แล้วก็เหมือนมีพี่ท่านหนึ่งเขาเคยเขาไปฟ้องที่ศาลเนี้ยค่ะแล้วหนูก็เลยขอข้อมูลเขาว่าจะไปเดินเรื่องยังไงอะไรประมาณเนี้ยค่ะและ
ครับ
ในกลุ่มเพื่อนก็คือไปฟ้องกันเองด้วย
ครับคือเดินทางไปที่ศาลเลย
ค่ะที่ศาล ใช่ค่ะ
แล้วก็ไปกรอกข้อมูล
ไปที่ศาลเลยใช่ค่ะไปกรอกข้อมูล
ต้องใช้ทนายความไหมครับ
ความจริงต้องใช้ค่ะแต่ว่าพวกหนูไม่ได้ใช้ค่ะก็คือลองลองไปประสานงานกันเองค่ะ
อ๋อยื่นเรื่องไปเอกสารมีอะไรบ้างครับ
ใช่ค่ะ ก็จะมีพวกอ่าเอกสารหลักฐานการโอนว่าเราโอนไปที่สายการบินเมื่อไหร่เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ข้อมูลต่างๆที่เราคุยกับทางสายการบินก็คือจะมีทางคุยทั้งผ่านอีเมลแล้วก็ทางแชท ของทางสายการบินนะคะเรื่องการติดต่อทวงถามใช่ค่ะ
อืม คือรวบรวมไป แล้วก็ไปยื่นที่ศาล
ใช่ค่ะเรื่องที่ศาลค่ะ
แล้วผ่าน ผ่านออนไลน์ไหมหรือว่าคือว่าใช้เอกสารอย่างนั้นเลยไปให้กับทางเจ้าหน้าที่
ไปให้ทางเจ้าหน้าที่ค่ะที่ศาลเลยค่ะ
ฮะ อ๋อแล้วรอเท่าไหร่ฮะ
ใช่ค่ะ อ่ารอสี่เดือนค่ะดำเนินเรื่องประมาณสี่เดือนแล้วศาลก็มีการเรียกไปไก่เกลี่ยค่ะรอบที่หนึ่งแต่ว่าทางสายการบินก็คือไม่ได้มาไก่
ค่ะ
อ๋อ
เกลี่ยกับเรา
ครับ
ใช่ค่ะ
ดอกเบี้ยที่บอกว่ายังเหลืออยู่ยังคงค้างประมาณสักกี่บาทได้จ๊ะ
อ่าถ้าดอกเบี้ยอย่างเดียวห้าพันกว่าบาทค่ะแล้วก็มีค่า
ค่ะตอนนี้
ดำเนินการอีกประมาณห้าพันกว่าบาทค่ะ
ค่าเสียเวลาอีกค่าน้ำมันอีกเดินทางไปหาเจ้าหน้าที่
ใช่ค่ะ ก็คือทางศาลจะให้เป็นค่าทนายคือสามพันบาทแล้วก็ค่าอื่นๆพวกค่าเดินเอกสารค่าดำเนินการนะคะ
ค่ะ
ครับ
ต้องบอกคุณผู้ชมว่าของคุณหนึ่งอันนี้เป็นรายบุคคลมีการฟ้องมีความพยายามของตัวเองติดตามเรื่องมาโดยตลอดแต่คราวนี้ค่ะของคุณนฤมลเนี่ยจะถือว่าเป็นตัวแทนของผู้ใช้ก็ว่าได้แต่เป็นแบบกลุ่มเข้ามามีการไปยื่นเรื่องร้องเรียนที่มพบแล้ว
ค่ะ
ต้องบอกว่าที่ผ่านมามันค่อนข้างที่จะยากเหมือนกันตอนนี้คดีไปถึงไหนแล้วอะคะ
ค่ะก็มีแบ่งเป็นสองกลุ่มนะคะกลุ่มแรกก็คือที่ซื้อสายการบินภายในประเทศ นะคะแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็คือที่ซื้อสายการบินเพื่อเดินทางไปต่างประเทศ
ครับ
ค่ะ
ซื้อตั๋วเครื่องบินไปต่างประเทศนะคะกลุ่มที่ เดินทางอยู่ในภายในประเทศเนี่ยได้รับเงินคืนนะคะก็มีการเจรจากันในหลายๆสายการบินนะคะเพราะว่าที่มาที่มูลนิธิเนี่ยไม่ได้มีสายการบินเดียวนะคะแล้วก็ทุกสายการบินเนี่ยพอเราแจ้งแจ้งเรื่องไปว่ายังไม่ได้รับเงินคืนเนี่ยเขาก็จัดการแก้ไขปัญหาก็จะเหลือสายการบินที่ ผู้ซื้อตั๋วเนี่ยซื้อเดินทางไปต่างประเทศนะคะซึ่งอันเนี้ยเราก็มี บางคนก็เจรจาก็ได้รับเงินคืนในช่วงระยะเวลาที่เจรจา แต่ในบางคนเนี่ยก็ยังไม่ได้เงินคืนนะคะซึ่งตอนนี้ก็ดำเนินการฟ้องคดีไปแล้ว
ค่ะแล้วคนที่ได้คืนกับไม่ได้คืนมันแตกต่างกันยังไงคะทั้งที่จองตั๋วในห้วงเวลาเดียวกันนะคะ
ครับ
ค่ะก็หลักการคืนเนี่ยที่บอกเนี่ยค่ะก็คือสายการบินภายในประเทศเนี่ยจริงๆเรามีกฎหมายคุ้มครองผู้สิทธิผู้โดยสารภายในประเทศนะคะก็คือผู้ผู้โดยสารที่ใช้สายการบินภายในประเทศแล้วเดินทางภายในประเทศเนี่ยจะมีการคุ้มครองสิทธิ์อยู่ในเรื่องของการยกเลิกเที่ยวบินนะคะก็คือต้องคืนเงินภายในระยะเวลาเท่าไหร่
อืม
นะคะแต่ในขณะที่สายการบินต่างประเทศเนี่ยยังไม่มีการคุ้มครองสิทธิ์แบบนั้น
อืม
นะคะก็ยังไม่มีประกาศของกระทรวงคมนาคมหรือกรมการบินพลเรือนออกมาคุ้มครองสิทธิผู้โดยสารโดยตรง นะคะก็เลยจะต้องไปใช้กฎหมาย อื่นที่ไม่มี
ครับ
นะคะก็คือกฎหมายเรื่องพระราชบัญญัติการขนส่งทางระหว่างประเทศนะคะซึ่งอันนี้ก็จะกลายเป็นอีกเรื่องหนึ่งแล้วค่ะที่ผู้บริโภคก็จะต้องไปฟ้องที่อีกศาลหนึ่ง
ฮะ ฮะอ้าว ครับเพื่อเป็นข้อมูลให้กับประชาชนเพิ่มเติมหากว่าวันหนึ่งเนี่ยเขามีการซื้อตั๋ว
อ๋อ
จะไปประเทศที่เขาเปิดแล้ว
ค่ะ
นะฮะแล้วซื้อผ่านทางออนไลน์
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยปรากฏว่าก็อาจจะแบบมีเงื่อนไขอะไรบางอย่างไม่เป็นไปตามที่ตกลงหรือไม่ได้ตั๋วมา
ค่ะ
อย่างนี้คือว่าสามารถไปแจ้ง ทางหน่วยงานได้ไหมครับแล้วก็ฟ้องทางแพ่งอะไรอย่างนี้ได้ไหมฮะ
คือจริงๆมันต้องก็ฟ้องทางแพ่งอะนะคะแต่ว่าเนื่องจากว่า พอเป็นเรื่องสายการบินระหว่างประเทศอะค่ะ เป็นเป็นเรื่องที่กฎหมายเขาไประบุว่าเมื่อมีการขน คนโดยสารเนี่ยค่ะมันเป็นเรื่องของการขนส่งทางอากาศนะคะระหว่างประเทศเนี่ยก็ไปเข้าข่ายเรื่องนั้นก็เลยกลายเป็นว่า
อืม ครับ
ทุกอย่างก็ไปอยู่ในส่วนเนี่ยของศาลทรัพย์สินทางปัญญา
โอ้
นะคะซึ่งก็เลยคือพอกฎหมายระบุแบบนี้ ก็เลยกลายเป็นว่าถ้าจะต้องดำเนินการเรื่องเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็ต้องไปดำเนินการที่ศาลทรัพย์สิน
อ๋อ
อืม
นะคะ
ก็คือเหมือนแยกส่วนไปเลย
ใช่ค่ะแต่จริง
แล้วอย่างนี้ถ้าหากมีผู้เสียหายเองอย่างมีคุณผู้ชมแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาคุณไพจิตรโคบาชิบอกว่ายังไม่ได้เงินคืนเหมือนกันค่ะติดต่อไปก็เงียบจนถึงทุกวันนี้ถ้าหากอยากจะเริ่มต้นใหม่อยากจะต้องการที่จะเรียกร้องคืนเงินจะต้องทำยังไงอะคะไปติดต่อที่มพบเลยได้ไหมคะ
ได้ค่ะก็ยินดีค่ะเพราะว่าตอนนี้ก็คือว่าเรามองว่า สายการบินเนี่ยเขามี record รายชื่อของผู้โดยสารอยู่แล้วถ้ากรณีที่เขาจะแก้ไขปัญหาเนี่ยเขาไม่ต้องรอให้ผู้โดยสารมาร้องเรียนก็ได้นะคะเขาควรจะดูว่าผู้โดยสารไหนที่ไม่ได้บินตามระยะเวลาที่เขากำหนดนะคะอันนี้ก็อาจจะต้องใช้อาจจะต้องให้เขาคืนเงินเพราะเนื่องจากว่ากฎหมายก็กำหนดอยู่แล้วว่าเขามีโอกาสที่จะเลือกเลือกเดินทางต่อใช่ไหมคะก็คือซื้อเครดิตกันเอาไว้
ครับ ครับ
นะคะแต่ในขณะที่บางท่านเนี่ยเขาไม่ได้ประสงค์ที่จะต้องเดินทางหรือไม่มีความจำเป็นที่จะต้องเดินทางแล้วเนี่ยเขาก็ควรจะได้ต้องได้สิทธิ์ในการที่จะยกเลิกเที่ยวบินนั้นได้อะไรเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อสายการบินยกเลิกเที่ยวบินไปแล้วแล้วไม่บินตามสัญญาเนี่ยจริงๆมันเป็นเรื่องข้อตกลงทางสัญญากันนะคะ
อืม
แต่กลายเป็นว่าพอเราไปจะไปดำเนินการมันจะไปอยู่กระบวนการอีกศาลหนึ่ง
ครับครับเดี๋ยวถามอาจารย์ทัศนัยฮะเพราะว่าตอนนี้เนี่ย
ครับ
ทางด้านผู้เสียหายบอกว่าเหลือดอกเบี้ยก็คือว่าทางบริษัทยังไม่ได้จ่ายฮะ
อือฮึ
อย่างนี้จะเดินยังไงต่อไปครับ
ก็อย่างที่บอกว่าตอนนี้มันขั้นตอนของคำพิพากษามันจบลงไปแล้วนะครับเท่าที่ทราบคดีถึงที่สุดแล้วคราวนี้ก็เรื่องการบังคับตามคำพิพากษาหรือที่เราเรียกบังคับคดีนั่นเองแต่ปัญหาอย่างที่บอกนะครับว่า คดีแบบนี้มันค่อนข้างที่จะด้วยตัวจำเลยเองเนี่ยไม่ทราบว่ามีตัวแทนในเมืองไทยหรือไม่หรือว่าอยู่ต่างประเทศเลยด้วยระบบของศาลทรัพย์สินท่านสามารถทำได้ระดับหนึ่งนะครับแต่เพียงว่าพอถึงการบังคับคดีเนี่ยมันจะมีข้อยุ่งยากที่ต้องอาจจะต้องไปบังคับคดีถึงต่างประเทศถ้า
โอ้
จำเลยไม่มีภูมิลำเนาหรือไม่มีตัวแทนในเมืองไทย
ครับ
ก็จะเกิดปัญหายุ่งยากประมาณนี้แหละครับ
ค่ะ
ต้องรอเป็นปีไหมฮะอย่างเงี้ยอาจารย์
ค่ะ
มันไม่เรื่องระยะเวลาฮะมันเรื่องค่าใช้จ่ายแล้วก็เรื่องต่างๆหลายๆเรื่องซึ่งน่าจะทราบดีว่าอย่างพี่นฤมลเนี่ยทำนี้มาตลอดเนี่ยน่าจะทราบดี
อืม อืม
ผมขอเสริมตรงนี้เลยก็แล้วกันนะครับว่าอย่างที่ที่พี่เขาบอกว่า คือผู้ที่จะซื้อซื้อตั๋วเครื่องบินประเภทเนี้ย จริงๆกฎหมายไม่ได้ผิดนะครับกฎหมายเขาแยกประเภทของผู้เสียหายไว้หรือว่าผู้ประกอบการไว้แต่ละอย่างกันมันก็ไม่ใช่ว่าเราเขียนเองด้วยบางครั้งเป็นเรื่องกติกาของสากลด้วย
ครับ
อืม
แต่เราในฐานะผู้บริโภคเนี่ยเราน่าจะเลือก บริษัทหรือคนขายที่มีตัวแทนหรือมีที่ทำการในประเทศไทยซึ่งอาจจะแพงกว่านิดหน่อยแต่ถ้าเกิดมันมีกรณีปัญหาเกิดขึ้นเนี่ยการฟ้องร้องบังคับคดีหรือการบังคับตามคำพิพากษามันก็จะสะดวกแล้วก็ใช้ค่าใช้จ่ายน้อยกว่า
ค่ะ
อืม
ก็นี่มีปัญหานะครับอือ
อาจารย์
ฮะ
ฮึ
ค่ะอาจารย์คะแล้วกรณีที่ผู้เสียหายเองเขาจะต้องไปฟ้องเองบางคนต้องบอกว่าลางานไปนะคะไปยื่นเอกสารตัวจริงที่สนามบิน
อือฮึ ครับ อือฮึ
เสียโอกาสเสียรายได้ตรงนี้ไปมันสามารถเรียกเป็นชดเชยเงินกลับคืนมาได้ในรูปแบบไหนบ้างคะ
อือฮึ คือจริงๆตรงนี้มันก็เป็นหลักทั่วไปในคดีแพ่งนะครับว่า ค่าเสียหายต่างๆที่เราเรียกเข้าไปเวลาเราฟ้องเนี่ยเราฟ้องจากต้นเงินหรือมูลหนี้จริงสมมติแต่เรื่องตั๋วเครื่องบินเราก็ฟ้องจากเนี่ยซื้อตั๋วเครื่องบินราคาหนึ่งห้าหมื่นบาทเราก็ฟ้องห้าหมื่นบาทบวกกับค่าเสียหายอื่นที่เขาไม่โอนให้เราหรือเขาเลื่อนหรืออะไรก็แล้วแต่ ค่าเสียหายอื่นก็จะเป็นอย่างเช่นว่าค่าขาดโอกาสค่าเสียเวลาหรือค่าดำเนินการจัดการอะไรเราแต่ว่าเราต้องพิสูจน์ให้ศาลเห็นว่าเรามีค่าใช้จ่ายเหล่านี้หรือถ้าเรามีค่าทนายความเราก็เขียนไปในนั้นว่าขอค่าทนายความเนื่องจากเราต้องจ้างทนายเท่านั้นเท่านี้ตอนนี้ก็เป็นดุลพินิจของศาลท่านนะครับท่านจะให้เท่าไหร่มันขึ้นกับเราพิสูจน์ได้ขนาดไหนว่านอกจากไอ้เงินต้น
ครับ
ห้าหมื่น สมมุตินะครับยกตัวอย่างค่าตั๋วเครื่องบิน ห้าหมื่น เรามีความเสียหายอื่นอะไรบ้างอย่างเช่นเราขาดโอกาสในการไปทำให้เราไม่เรานัดจะเซ็นสัญญาในต่างประเทศอย่างเงี้ยเราไม่ได้ไปก็เลยไม่ได้เซ็นทำให้เราเสียโอกาสหรือว่าการที่เราต้องรวบรวมพยานหลักฐานเนี่ยเราเสียค่าใช้จ่ายในการรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อมาฟ้องอะไรก็ก็นำสืบได้ทั้งนั้นและศาลท่านก็ชั่งน้ำหนักเองว่าเราเสียหายอย่างนั้นจริงหรือไม่และท่านก็ใช้ดุลพินิจว่าควรจะเป็นเท่าไหร่
ครับ อืม ฮะ ถามคุณหนึ่งต่อฮะ
ค่ะ
ดอกเบี้ยที่เหลือเนี่ยเท่าไหร่ประมาณสักห้าพันใช่ไหมฮะ
ค่ะใช่ค่ะ
เรายังจะเดินหน้าเพื่อที่จะทวงคืนมาไหมฮะ
ตอนนี้ก็คือมีการยื่นเป็นทางอีเมลอะค่ะไปทางที่สายการบินแล้วเขาก็มีการรับเป็นเหมือนคำร้องอะค่ะไว้มีเลขคำร้องแล้วแล้วก็เดี๋ยวน่าจะต้องติดตามต่ออะค่ะเพราะว่ายังไงก็ต้องไปให้สุดอะค่ะ
ครับ ยื่นไปนานแล้วหรือยังฮะ
อ่าประมาณอาทิตย์ที่แล้วค่ะ
สัปดาห์ที่แล้วเขามีการส่งกลับมาไหมครับ
ใช่ค่ะ
แจ้งว่ายังไงบ้างครับ
มีส่งกลับมาค่ะว่าได้รับเรื่องแล้วแล้วก็จะส่งไปให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะ
ฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วตอนที่เราจ่ายเงินเข้าไปค่าตั๋วนี้ใช้เวลานานไหมครับ
ตอนจ่ายอ๋อกดกด <laughs> กดโอนแป๊บเดียวค่ะ
แป๊บเดียว ไม่เกินห้านาที
ไม่ไม่น่าถึงค่ะ
เออ แต่ว่าณตอนนี้ที่จะได้ของเงินคืนเนี่ย
ค่ะ
สองปีแล้วค่ะ
สองปี
โอ้โห
ใช่ค่ะ
แล้วมีคนคนอื่นที่เขามีการทวงเงินคืนโดยที่ไม่มีการไปฟ้องร้องไหมฮะ
อืมคือเห็นในในกลุ่มใน Facebook อะค่ะที่คนที่เดือดร้อนนะคะเขาก็มีเหมือนทวงไปทางอีเมลไปทางแชทอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือมีในลักษณะนั้นเยอะมากค่ะ
ครับ ก็ใช้เวลานาน
ใช่ค่ะแล้วก็ยังไม่ได้คืนด้วย
โอ
ค่ะ
ค่ะ
้
คราวนี้ถามทางคุณนฤมลกันบ้างตอนที่ซื้ออย่างที่คุณหนึ่งบอกโอนตังไปแค่แป๊บเดียวก็ได้ตั๋วเครื่องบินกลับมาแล้วแต่เวลา
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ทวงถามเขาไม่ให้คุยกับเจ้าหน้าที่เลยค่ะ
ค่ะ
เขาให้คุยกับ เอ ไอ หรือว่าแชทบอทซึ่งคุยยากมากตอบยากมากฟังแล้วก็ไม่รู้เรื่อง
ค่ะ ใช่ค่ะ
แบบนี้ถือว่าเป็นความเสียเปรียบของผู้บริโภคในการยื่นฟ้องแยกได้ไหมคะ
เอ่อจริงๆมันเป็นคนละคนละเรื่องกับเรื่องการสัญญาเนาะแต่ว่าอันนี้มันเป็นเรื่องการให้บริการหลังการขายนะคะซึ่งถามว่า
ค่ะ
อันนี้เป็นหน้าที่ของหน่วยงานกำกับและดูแลที่จะต้องเข้าไปดูเรื่องมาตรการในการช่วยรับเรื่องร้องเรียนหรือแก้ไขปัญหาของผู้ประกอบธุรกิจนะคะว่าเขาจะปฏิบัติตามหมายถึงว่าคุณดูแลเขาอะตอนซื้อกับตอนขายมันเหมือนกันไหมขายไปแล้วเนี่ยเขาเกิดปัญหาเนี่ยคุณจัดการให้เขามากน้อยแค่ไหนอันนี้มันหน้าที่จะต้องเป็นเราคิดว่าหน่วยงานกำกับดูแลก็ต้องไปดูเรื่องการแก้ไขปัญหาเรื่องแนวปฏิบัตินะคะเรื่องของการ คืนเงินเรื่องของการคิดค่าธรรมเนียมต่างๆเราก็จะเห็นนะคะมันมีเรื่องร้องเรียนมาที่มูลนิธิเรื่องการคิดค่าธรรมเนียมเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุลเปลี่ยนอะไรต่างๆเนี่ยมีกติกาตั้งเกณฑ์กติกาไว้ราคาหลักร้อยหลักพันเนี่ยมันมันมีเกณฑ์หลักเกณฑ์หรือวิธีคิดมาจากไหนอันเนี้ยหน่วยงานกำกับดูแลจะต้องเข้าไปสร้างมาตรการหรือเข้าไปลองทำมาตรฐานการดู การประกอบธุรกิจดูนะคะเพราะว่าจริงๆเราเราทราบว่าปัญหาเรื่องพวกนี้มันก็ยังมีอยู่ในปัจจุบันก็ยังมีอยู่นะคะส่วนเรื่องของการคืนเงินเนี่ยมันเป็นเรื่องของสิทธิผู้โดยสาร
ครับ
ที่จะต้องได้รับเงินคืนอันนี้เราคิดว่าหน่วยงานกำกับที่ดูแลเนี่ยจะต้องออกมามีความชัดเจนว่ามาตรการการคุ้มครองสิทธิผู้โดยสารเนี่ยควรจะออกมาเลยค่ะต่างหากเลยไม่ใช่ไปอยู่ในเรื่องของ
ครับ
กฎหมายใหญ่นะคะเพราะว่าเวลาที่เขาใช้ประโยชน์เนี่ยมันผู้ผู้บริโภคอย่างเราเนี่ยมันไม่ทราบข้อกฎหมายหรอกค่ะ
ครับ
ว่าจะต้องไปใช้กฎหมายฉบับไหนถูกไหมคะ ถ้าเราไม่ได้ทำงานเรื่องนี้แต่ว่าคนผู้บริโภคเนี่ยก็จะต้องรู้ว่าสิทธิ์ของเขาที่เขาจะโดยสารสายการบินเนี่ยควรมีอะไรบ้าง
ฮะ
อันนี้ถามว่าตอนนี้การคุ้มครองสิทธิผู้โดยสารภายในประเทศเนี่ยผู้บริโภคยังไม่รู้จักเลย
อืม
ถ้าไม่ได้มาร้องเรียนหน่วยงานองค์กรต่างๆที่รับช่วยเหลือเขาจะไม่รู้เลยว่าเขามีสิทธิ์อะไรบ้างอย่างเครื่องบินดีเลย์ห้าชั่วโมงเนี่ยคุณจะได้เงินคืนคุณจะได้เงิน
ครับ
อ่า gift voucher พันสองร้อยบาทเนี่ย
อืม
ถามว่า ผู้บริโภคเข้าใจแล้วรู้เรื่องไหมเกินห้าชั่วโมงคุณได้สิทธิ์นี้ค่ะ
ค่ะ
ฮะ
หรือหกร้อยบาทในกรณีที่ห้าชั่วโมงไม่ถึงหกชั่วโมงแต่ถ้าหกชั่วโมงไปแล้วเนี่ยคุณได้ หนึ่งพันสองร้อย บาทนี่เป็นเงินชดเชยที่สายการบินจะต้องจ่ายเลยเนี่ย ผู้บริโภคทราบหรือยังไม่ทราบค่ะ
ฮะ
เพราะฉะนั้นอันนี้สิทธิคุ้มครองแบบนี้มันควรจะต้องมี ประกาศหรือมีข้อกำหนดให้ สายการบินหรือสนามบินเนี่ยมีประกาศเอาไว้ให้ผู้บริโภครับทราบโดยตรง
ค่ะ
ครับนี่ครับ
แล้วก็อยากไปดูประกาศแบบนี้ไปดูได้ที่ไหนเผื่อคนดูบอกขึ้นเครื่องบินบ่อยแต่ไม่รู้สิทธิ์ของตัวเองค่ะ
เข้าไป search ใน Google ได้เลยนะคะมีทั้งหมดแต่ว่าจริงๆหลักๆอยู่ที่กรมการบินพลเรือน
ครับ
นะคะ
ค่ะ
ครับ
ประกาศการคุ้มครองสิทธิผู้โดยสารที่บินภายที่ใช้บริการสายการบินภายในประเทศที่โดยสารภายในประเทศนะคะสองห้าห้าสามอันนี้กำหนดไว้ชัดเจน
ครับจะขอคำแนะนำทุกคนเลยนะฮะ
ค่ะ
แม้แต่ว่าผู้เสียหายเอง เพราะว่ามีเสียงสะท้อน นอกจากคนที่มาในวันนี้แล้วนะ แต่ว่าปรากฏว่าอย่างในเว็บไซต์พันทิป ผมไปเปิดเจอกระทู้ แล้วเขาก็มีการติดแฮชแท็กเนี่ยไปถึงบริษัทที่ มีการฟ้องร้องกัน นะครับ แล้วก็ธนาคารแห่งหนึ่งนะฮะ เรื่องของบัตรเครดิต แล้วก็คุ้มครองผู้บริโภคด้วย กระทู้เนี่ยตั้งขึ้นมาว่ามีใครขอเงินคืนค่าตั๋วเครื่องบินของบริษัทจุดๆๆได้แล้วบ้าง แล้วเขาเนี่ยสะท้อนไปว่าโทรไป นะฮะ รู้สึกว่ามันติดต่อลำบากเหลือเกินนะฮะ โทรไปทางธนาคารที่มีการจ่ายทางบัตรเครดิตก็ก็ยาก บอกว่าทำทุกทางแล้วก็ยังไม่มีอะไรที่ว่าคืบหน้าเลย ซึ่งบอกว่าเป็นเงินเนี่ยหมื่นกว่าบาท แต่เสียความรู้สึกที่รอนานมาก แล้วติดต่อบริษัทการบินเนี่ยนะฮะ ยากมาก อยากให้มี call center ที่เป็นพนักงานไว้คุยจะดีมาก บอกแล้วก็ถามว่าไม่ทราบว่าใครเป็นแบบเราบ้าง ผู้เสียหายได้โทรไปบ้างไหมฮะนะตอนแรก
โทรค่ะ
ยากไหมยากอย่างนี้อย่างที่เขาเขา
ยากมากค่ะไม่ไม่มีไม่มีมนุษย์ <laughs> รับสายเลยค่ะ
อ๋อ
อืมเป็นแชทบอทเป็น
ใช่ค่ะ
เอ ไอในการรับสายเป็นเสียง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็
ฮะ
อัตโนมัติ
โทรไปเบอร์ศูนย์สองก็ไม่มีคนรับเลยค่ะ
ค่ะ
บางครั้งคุยคุยอยู่ก็ตัดตัดไปเลยก็มีค่ะ
อืม คุยคุยอยู่ตัดไปเลยทั้งทที่แบบต่อสายนานมากอยู่แล้ว
อืม
ใช่ใช่ค่ะ
โอ้ถ้าลองดูเหมือนฮะแล้วอย่างนี้จะแก้ไขยังไงเนี่ยฮะเราสามารถส่งเรื่องไปให้สายการบินได้ไหมครับว่าจะต้องเพิ่มพนักงานอะไรแบบนี้ฮะ
คือเราเคยมีข้อเสนอนะคะทั้งมาตรการการกำกับดูแลนะคะทั้งทั้งเรื่องของการคุ้มครองสิทธิผู้โดยสารที่เดินทางภายในไปใช้สายการบินภายในประเทศเดินทางไปนอกประเทศเนี่ยเราก็คิดว่าต้องออกมาตรการคุ้มครองแบบนี้อันนี้เรามีข้อเสนออยู่แล้วก็ข้อเสนอเรื่องการแก้ไขปัญหาเรื่อง
ครับ
call center ระบบต่างๆนะคะที่มีแต่ เอ ไอ ในขณะที่เป็นช่วงวิกฤตสถานการณ์โควิดเนี่ย มันควรจะมีมาตรการอื่นที่จะช่วยเหลือแก้ไขปัญหากับผู้บริโภคเขาก็บอกว่าจะต้องมีอีเมลมีอะไรส่งกลับไปแต่ทุกอย่างมันเป็นภาระทั้งหมดนะคะเพราะว่าผู้บริโภคก็บางทีส่งอีเมลไปแล้วก็ไม่มีระบบตอบกลับว่าได้รับอีเมลหรือเปล่าถูกไหมคะแล้วผู้ประกอบการก็มักจะบอกว่าอ๋อ
อืม
ไม่ได้รับข้อความหรืออะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะคืออันนี้มันไม่มีการตรวจสอบได้เพราะฉะนั้นระบบการกำกับดูแลมันถึงจะเข้าไปควบคุมได้ดีที่สุดนะคะว่ามาตรการการดูแลผู้บริโภคทั้งบริการก่อนการขายหลังการขายเนี่ยมันจะแก้ไขปัญหากันยังไงเนาะแล้วก็ตอนนี้การคุ้มครองสิทธิผู้โดยสารเนี่ยมันพูดถึง เรื่องของการยกเลิกเที่ยวบินเครื่องบินดีเลย์อะไรอย่างเงี้ยนะคะจริงๆมันก็ควรจะมีในสายการบินระหว่างประเทศด้วย
ค่ะ
อืม
นะคะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือคิดว่าเรื่องช่องทางนะคะที่น้องเขาพูดเนี่ยค่ะมันก็สำคัญ
อืม
เพราะเวลาเราคุยกับ เอ ไอ เนี่ยพิมพ์พิมพ์ผิดนิดนึงมันก็ไม่ขึ้นอะไรให้เรียบร้อยแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
ค่ะ
เพราะนั้นเราคิดว่ามาตรการต่างๆเหล่านี้มันต้องมีระบบ sanction ก็คือระบบการประเมินกลุ่มบริษัท ที่ประกอบธุรกิจสายการบินว่าคุณจะประเมินเขาด้วยเกณฑ์มาตรฐานอะไรที่มีการดูแลคุ้มครองสิทธิผู้โดยสารแบบนี้ด้วยอะไร
ครับ
ค่ะต้องให้ครอบคลุมผู้บริโภคทุกระดับนะคะ
ใช่ค่ะ ถูกค่ะ
คือถ้าหากตอนนี้ใครที่มีการจองตั๋วเครื่องบินไปแล้วดูรายการณวันนี้บอกว่าอยากจะได้เงินคืนอยากจะกลับมาสู้อีกฮึดหนึ่งเพราะว่าเรื่องราวผ่านมาหลายปีเหมือนกันสามารถไปแจ้งได้ที่มพบนะคะโทรศัพท์ค่ะ ศูนย์ สอง สอง สี่ แปด สาม เจ็ด สาม สี่ นะคะวันนี้ต้องขอบคุณทั้งสามท่านมากๆเลยนะคะขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
พวกเราพร้อมอาสา เป็นที่พึ่งพาของประชาชน เปิดพื้นที่ร้องทุกข์ เข้าถึงง่ายหลายช่องทาง ผนึกกำลังทุกภาคส่วน และผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมาย
พบกับธิดารัตน์อนันตรกิติและธีรเดชงามเหลือ ทุกปัญหามีทางออกที่สถานีประชาชนทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สิบสี่นาฬิกาห้านาทีถึง สิบห้านาฬิกาทาง ThaiPBS